ก็ค้าขายครับขายปลาครับ
ค้าขายเกี่ยวกับป่า
ปลาน้ำโขงปลาน้ำจืดทุกชนิดครับ
ก็มาคิดว่าประมาณก็เช้ากว่าเปียเอาป่านี่ ว่ามีป่ากองกลางคืนก็ผมคอยไปหาป่าแล้วก็ ตอนเจ้าก็มาให้แม่บ้านเขาขาย
ก็เอามาไว้เป็นอาชีพเสริมครับเวลาเดเขาว่างจากการ ทำประมงนะครับ
หลานมันก็ว่าง่า ง่าออกรถเนาะ มันได้ดีไงเออขนาดเขาจงเลี้ยงกล่องหมื่นไปเขายังมีตังเหลือคือสร้อยเลยไง <laughs> เออ
อ้ายเปิ่น ซื้อมาก่อนเฮาเนาะเออเปิ่นแนะนำเฮามันอย่างอันอย่างอี้ เออเฮาก็ว่าดีเฮาก็เลยตัดสินใจเอา
ผมว่าบอกได้จวนไง แต่เงาเงามันพอคนเดียวอ่ะเออ หน้ามันได้ดีมันก็ ตุย
เคยดูหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับเคยไปดูมาหลายยี่ห้อเหมือนกันแต่ก็มาถูกใจครับยี่ห้อนี้อีซู เอ่อก็ ออปชั่นก็อย่างมูนี่ก็ครับเอ่อรถเป็นก็จะได้ใจงานจะได้จะได้อ่ะ
อุ้ยนี่ใจดี สองร้อยสิบนี่นะใจดีแค่เลย สองร้อยสิบเนี่ยทอด มาใหม่ๆนี่วันร้อยกว่าเที่ยวเนี่ย ทำได้เลยอ่ะ
ไปในที่ทางที่มันลื่นนะครับก็สุดยอดครับแห้งครับ แล้วก็มีขำมีติดการใจก็ประหยัดน้ำมัน
ร้อยกว่าเที่ยวเนี่ยน้ำมันหมดไปประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
รถนี่สุดยอดครับสบายมากนั่งนั่งแบบสบายสบายครับ กว้างขวาง มีที่เก็บของมีที่นั่งโอ้สบายครับ มีติดเนินติดลมนะครับของให้บดีนี่ฉลุยครับเรื่อยๆงานเราถึงเรียกว่ามีต่อเนื่องตลอดครับ
เฮงแท้ๆยอมรับ ไอ้ออกแผ่นกัดเนี่ยคือไอ้ออกอ่ะสองร้อยสิบเนี่ย เห็นเขาก็เอายี่ห้ออื่นมาบอกว่ากินน้ำมันเนี่ยเขาไปเป็น ส่วนเนี่ย เขาเสี่ยงสี่ร้อยเขาเสี่ยงหกร้อยมั้ง
สามารถช่วยเขาหาเงินมา เอ่ออีกทางหนึ่งครับสำหรับมาช่วยครอบครัว นะครับสองก็คือเขาใจแบบว่า เขาใจแบบเขาบ่ บ่ได้ระแวงเลยครับว่ารถรถมันจะเสียจะหยังครับเพราะว่าเขาเขาก็ เช็คดูแลตลอดเนี่ยครับอูนะครับเอ่อคือเปิ่นเปิ่นก็อยู่ใกล้นะครับ อูเปิ่นก็อยู่ใกล้ศูนย์บริการนะครับเขาก็ไปมาสะดวกครับ ครับโทรหาได้
วางที่เขาไปสูนก็ โอเคไปก็เสียวเปิ่นก็ฮับ ถ้าเบื่อก็ก็ ผมเที่ยวเบิ่งว่าสามวันเนอะมันก็บ่ถึงนะประมาณสองวันก็แล้วละดีดีมันมันกันเวลานะเขาจะงานเขาเร่งอยู่แล้วเขา พอดีรถมันเร็วเร็วเขาก็ได้งานไว
เอ่อก็คิดว่าตัดสินใจถูกมากเลยครับ
ตั้งใจถูกถ้าผมไปเอาแหมยี่ห้อนั่นอ่ะผมก็ เบื่องักเพราะมันกินน้ำมันงักเหลือกันไปแหมส่วนหนึ่ง